สวัสดีครับทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องจริงจังกับเรื่องแดก วันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับจะพาทุกคนมาหาของอร่อยแถว พระรามห้านะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสะพานพระรามห้านะครับ ก็เป็นหมายดีๆอันดับต้นๆสำหรับนักตกปลาหลายๆท่านเลยนะครับวันนี้กับบรรยากาศท้องฟ้ามีเมฆ ฝนบางๆนะครับ อากาศเย็นสบายลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปทานของอร่อยนะครับในซอยวัดสังฆทานนะครับก็วิ่งตรงมากับรถใต้สะพานพระรามห้านะครับแล้วก็วิ่งมาได้สักพักหนึ่งซอยจะอยู่ซ้ายมือนะครับซอยวัดสังฆทานขับตรงเข้าซอยวัดสังฆทานมาเรื่อยๆนะครับตามทางเจอสามแยก ขวามือจะไปวัดสังฆทานนะครับเราเลี้ยวซ้ายมือแล้ววิ่งตามทางมาเรื่อยๆครับ จนถึงเซเว่นนะครับแล้วก็โลตัสนะครับร้านจะอยู่ เลยโค้งไปนิดนึงนะครับ ร้านจะอยู่ขวามือนะครับตรงข้ามกับวัดตึกเลยนะครับเป็นท่าเรือนะครับถ้ามาก็ปักหมุดไปที่วัดตึกก็ได้นะครับ มาถึงที่ร้านแม่ตู่เตี๋ยวตุ๋นนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นแบบเด็ดๆอร่อยอร่อยรสชาติแบบพื้นบ้านเลยนะครับอันนี้สั่งมาจานแรกนะครับเป็นกะเพราเนื้อตุ๋นชิ้นใหญ่ๆรสชาติจัดจ้านเข้มข้นระดับความเผ็ดแจ้งแม่ตู่ไปได้เลยนะครับว่าจะเอาระดับไหน สั่งมาจานที่สองนะครับเป็นเกาเหลาหมูตุ๋น ชามโตๆนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ห้าสิบบาทนะครับถ้าเป็นเกาเหลาจะเริ่มต้นอยู่ที่หกสิบบาท จนถึงหนึ่งร้อยบาท สั่งตามใจชอบได้เลยนะครับ เกาเหลาหมูตุ๋นนะครับก็จะมีให้เลือกแบบใส่เลือด หรือเรียกว่าน้ำตกนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำใสธรรมดานะครับ สั่งแม่ตู่ไปได้เลยครับ หมูตุ๋นที่นี่จะเป็นหมูตุ๋นใช้เนื้อจาก คั่วตับนะครับคั่วตับจะมีเนื้อที่เหนียว ตุ๋นแล้วมันจะนุ่มเปื่อย เป็นชิ้นเป็นก้อนแล้วก็จะมีตัวเอ็นติดมาด้วยนะครับมันจะมีความอร่อยกรุบกรุบกรับกรับนะครับ ถ้าสั่งมาเป็นพิเศษทุกอย่างนะครับ เครื่องก็จะประกอบด้วยตัวหมูตุ๋นนะครับลูกชิ้นหมูเอ็นหมูนะครับแล้วก็ ตัวหมูสดนะครับ ผักก็จะเป็นตัวผักบุ้งไทยนะครับแล้วก็ตัวถั่วงอกทีเด็ดของร้านนี้ สุดจัดเลยนะครับเป็นกระเทียมเจียวกากหมูเจียวมาหอมหอมสดสดใหม่ๆทุกวัน ถ้ากระเทียมเจียวเนี่ยต้องเป็นกระเทียมเจียวเองนะครับมันจะได้ความหอมและความอร่อยมากกว่ากระเทียมถุงนะครับ เห็นร้านธรรมดาบ้านๆแบบนี้นะครับความสะอาดนี่ผมให้สิบดาวไปเลยครับ ความสะอาดสะอาดสะอ้านเก็บกวาดได้ดีมากครับผมน่านั่งทานนั่งเพลินๆชมบรรยากาศชาวบ้านนะครับ ได้รสได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงครับสั่งมาอีกจานนะครับเป็นผัดกะเพราหมูตุ๋นทรงเครื่องนะครับก็จะใส่ทั้งหมูตุ๋นลูกชิ้น ผัดกะเพรา หอมหอมใบกะเพราเน้นๆสั่งระดับความเผ็ดได้เลยนะครับผมเลือกมาเป็นเผ็ดมากนะครับเผ็ดจริงๆครับทั้งพริกแห้งพริกสด กลิ่นหอมคุ้งอดใจไว้ไม่อยู่เลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้ จะมาทานนะครับต้องตั้งใจมาทานจริงๆนะครับเพราะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ ไม่ทันบ่ายโมงเนี่ยบางวันเที่ยงก็หมดแล้วนะครับร้านนี้อร่อยมากๆแถมให้เยอะสะใจ แม่ค้าบอกว่ากลัวลูกค้าไม่อิ่มก็ต้องจัดให้แบบนี้นะครับ ชามนี้เป็นกะเพรานะครับก็ราคาอยู่ที่หกสิบบาทแค่นั้นเองครับ ใส่มาให้ทั้งเนื้อสัตว์ทั้งใบกะเพราทั้งพริกสดพริกแห้ง เน้นๆผัดสดๆใหม่ๆหอมๆกันเลยนะครับชามต่อชาม มาถึงขั้นตอนที่ถนัดและรอคอยกันแล้วนะครับก็ขั้นตอนในการชิมนะครับตักมาหนึ่งคำนะครับลองชิมกันก่อนนะครับแบบผัดมาแบบคั่วแห้งๆเน้นๆรสชาติเนี่ยเด็ดทุกคำเลยนะครับ พริกตำสดๆใหม่ๆนะครับไม่มีการตำทิ้งไว้นะครับตำสดๆใหม่ๆชามต่อชาม มันมีความหอมของพริกนะครับและเผ็ดร้อนของใบกะเพรา ตามด้วยหมูตุ๋นที่รสชาติน้ำซุป มันเข้าไปอยู่ในเนื้อ เอามาผัดคลุกเคล้า จนได้ที่นะครับแล้วก็คั่วจนแห้ง อร่อย อร่อยมากๆครับร้านนี้ หมูตุ๋นตุ๋นได้เปื่อยนุ่มจริงๆครับ มีความหอมของเครื่องเทศเบาๆ รสชาติ อร่อยเข้มข้น มีมันแทรกนิดๆนะครับและเอ็นติดหน่อยๆหนึบๆหนับๆทานแล้วฟินมันเข้ากันสุดๆไปเลยครับเพื่อนๆทานแล้วมันฟินจริงๆครับรสชาติรวมกันมาแล้วมันได้อรรถรสจริงๆครับทั้งรูปรสกลิ่นเสียง มันไม่พอจริงๆครับสำหรับเราสายแดกนะครับก็ต้องสั่งมาเป็นกับข้าวเพิ่มอีกหนึ่งจานนะครับ ของเขาดีจริงๆครับมันอดใจไว้ไม่ไหวจริงๆครับสั่งมาเพิ่มเป็นกับข้าวจานนี้นะครับหนึ่งร้อยบาท รวมความอร่อยนะครับเป็นเอ็นหมูนะครับพิเศษคือเพิ่มเอ็นหมู และตัวหมูตุ๋นสองอย่างพอครับรอบนี้เอาของที่เราชอบเลยเน้นๆไปเลย เอ็นหมูที่เนี่ยตุ๋นแล้วนะครับระดับหนึ่งคือมันมีความเปื่อยและรสชาติของน้ำซุปมันเข้าไปในเนื้อ ทั้งหมูตุ๋นทั้งเอ็นหมูแล้วนะครับ เมื่อเอามาผัดกับพริกหอมๆตามด้วยใบกะเพรา ปรุงรสเพิ่มความอร่อยนิดนึงอร่อย อร่อยมากครับร้านนี้บอกได้เลยครับ ทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับคือเขาผัดและคั่วจนมันเริ่มงวดนะครับน้ำที่มันเป็นเครื่องปรุงออกมานะครับมันจะมีความอร่อยเอามาคลุกเคล้ากับข้าวทานร้อนๆตามด้วยพริกขี้หนูซอยน้ำปลานะครับ โรยมานิดนึง รสชาติผัดกะเพราแบบนี้นะครับที่ตามหามานาน เข้มข้นเผ็ดสะใจ หอมกลิ่นใบกะเพรา ฟินทุกสายเลยนะครับสุดจัดจริงๆครับ เอ็นหมูก็มีความหนึบ นุ่มกรุบกรุบกรับกรับหอมหวานอร่อย เคี้ยวเพลินจริงๆครับ ไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่น้อยครับตุ๋นได้ดีมากๆนะครับ กลิ่นของเครื่องเทศและน้ำซุปเนี่ยซุป ตีขึ้นจมูกมาเลย ตามด้วยรสชาติเผ็ดจัดๆร้อนๆกลิ่นหอมของใบกะเพราและพริกแห้งพริกสดเนี่ย มันเข้ากันแบบลงตัวมากๆครับเพื่อนๆร้านแม่ตู่เตี๋ยวตุ๋นนะครับอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามซุ้มประตูทางเข้าวัดตึกเลยครับ เดินทางมาสะดวกหาง่ายครับ การตุ๋นก็จะตุ๋นไว้อย่างนี้เลยนะครับน้ำเดือดเดือดงวดงวด ตุ๋นจนน้ำซุปเข้าไปในชิ้นเนื้อทุกนิ้นทุกอนู ทั้งหมูตุ๋นทั้งเนื้อตุ๋น บอกได้เลยครับยืนอยู่ตรงนี้อยากจะยกกระทะวิ่งกลับบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันต่อนะครับตรงฝั่งตรงข้ามซุ้มประตูวัดเนี่ยมีของกินอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาสบตากับป้านะครับเจอเกี๊ยวทอดกรอบไส้เน้นๆ แล้วก็ขนมปังหน้าหมูนะครับขนมปังกรอบอร่อยแถมหน้าหมูมีรสชาติและความหอม อร่อยมากๆครับผม ก็ราคาชุดหนึ่งนะครับยี่สิบบาทแค่นั้นเองครับก็ตกแผ่นละสี่บาท ไปครับไปหาของหวานกินกันต่อดีกว่าครับ มากันที่ร้านกล้วยแขกทอดพระรามห้านะครับ ร้านนี้ก็ขายมายาวนานตั้งแต่ ก็ขึ้นชื่อได้เลยนะครับว่าเป็นขนมหวานที่อร่อยของขนมหวานก็ไม่ได้มีแค่กล้วยทอดนะครับเผือกทอดหรือว่ามัน มันทอดนะครับจะมีทั้งขนมหวานที่เป็นแบบสดก็มีนะครับ ทั้งขนมชั้นตะโก้วุ้น หรือว่าจะเป็นใส่ไส้นะครับมีเยอะ หลายแบบเลยนะครับร้านนี้ก็ขายมายาวนานแล้วนะครับผมจำได้ตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่นนท์ก็ประมาณยี่สิบกว่าปียี่สิบปีได้นะครับ เป็นของดีทีเด็ดเมืองนนท์ได้เลยนะครับ ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับของร้านนี้นะครับ เป็นไข่เต่านะครับ ไข่เต่ามีความกรอบทิ้งไว้ข้ามวันก็ยังกรอบอยู่นะครับ พิเศษไปเลยนะครับร้านนี้สำหรับใครที่ชอบทาน งาขาวกาก เจียวหอมๆอร่อยๆนะครับ ที่นี่เขาตั้งไว้ให้เป็นหม้อๆเลยนะครับ อยากทานได้เท่าไหร่ตักได้เท่าไหร่ตักกันอามอัธยาศัยได้เลยนะครับตักเยอะ ตักเท่าไหร่ตักได้เลยครับแต่ระวังคนข้างหลังด้วยนะครับ จะเจอสายตาพิฆาตอสูรนะครับ ทอดได้กรอบอร่อยมากๆครับดูตัว แป้งสิครับ น้ำมันแทบไม่มีเลยนะครับเพราะที่เนี่ยเขาจะใช้เครื่องปั่นเอาน้ำมันออกจากกล้วย เผือกมันที่เขาทอดนะครับ ราคาต่อชุดนะครับก็อยู่ที่เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะครับ ตักกันใส่กาก กันไปอย่างนี้เลยนะครับกรอบๆหอมอร่อยกรอบๆเลยนะครับทั้งงาขาวเนี่ย เยอะมากๆนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่รับชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสวัสดีครับทุกๆคน